น้องนิดไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวคุณแม่ไปนะ
ส่งแล้วไหมเนาะ มาค่ะคุณแม่ กินเนื้อย่าง ใช้ละลูกสาวอันที่อ่ะ เริ่มแล้วบอกอ้าว สวัสดีค่ะพร้อมกันสรุป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะมื้อนี้มากิน หมูกระทะ แต่ว่าอันนี้ยังเป็นว่างเปล่าอยู่เพราะว่าท่านใส่หมู อันนี้จะเป็นจาน ทะเลค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจานหมู
อืม อ๋อ
นี่
อืม
แล้วก็จะมีจานผัก ค่ะ อันคลิปลงข้างเพิ่นละ
อ๋อขีบที่ละลูกเออ
พี่ใหม่
หนูใส่ขีบใส่ อืมมาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ อืม เอาก่อนเนาะ
แบบเต็ม
เออ ทะเลเหรอลูก เอาลงให้ทะเล
เอาแล้วก็เอาปลาหมึกลง
ทะเล อืม อืม อืม
เอาอีกอย่างลง
เอาปูอัดลงให้น้องด้วยเออ
โอเคโอเค
ชอบตอนปลาหมึก อืมแมงกะพรุนเลย พ่อเหลือให้มัน
อะค่ะใช้มือหยิบเลยค่ะ
อืม แมงกะพรุน
แมงกะพรุนไม่มีหัวกระสุนมีแต่ธรรมดา
โอเคพ่อ รอรอบใหม่ อืม
เต็ม
เขาบอกเอาลงละ
เอออย่าฝากเลยลูกอย่าฝาก
น้องนาวาหิว
เส้นแก้วอยู่ใส่เอาลงให้น้องแน่ เออเส้นแก้วเออเออผัก
นี่ค่ะ
ผัก
เป็นเกเอาลงให้น้องนาวา
อืม อืม อืม
โอ้
อืม
มัน
ครับผมอืม อืม ใช้น้ำจิ้มโอ้
ล่อหมู
อันนี้น้ำจิ้มแม่นบ่ลูก
นี่
โอ้อีไม่กิน
ตำเส้นเล็ก
อืม
มันมีหมองวางของใช้กัน
แบบบ่แม่ชิมนำแหน่
แม่ นี่คือให้นาวา
หึ ชิมชิมชิม รอกินพี่น้องน้องเมย์ก็เลยสิ ชิมตำเส้นเล็กฝีมือเพิ่นเองค่ะ เกี่ยวใส่กับแคบหมู
นี่
อืม โอ้
พอละ
ไหนน้องนาวาชิมไหม ให้น้องนาวาชิมด้วยอ่ะน้องนิวเด็ มาชิม อืม
เป็นพ่อครัว ลงใส่หอดถุงตัวนี้เอาคือใส่หอดถุง
โอ้
เหมือนพ่อครัวเป็นฝ่ายเสิร์ฟวันนี้
แล้ว
อันนี้นะ ไปพ่อที่ไหน
พี่น้องบ่เห็นหน้าเด้นี่
ไปพ่อมาที่ละเอามาเผาก่อน
แล้วลง
เป็นผู้เสิร์ฟ
เป็นผู้เสิร์ฟ
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่เด็ก
เอ้าเป็นผู้เสิร์ฟเสิร์ฟให้ลูกๆก่อน เป็นผู้ย่างเป็นผู้ย่าง
นี่เด้ของจันเลย
น้องไผ่มาแล้ว
ไม่เชื่อน้ำจิ้ม
ของใครเนี่ย ของน้องนาวาใช่ไหม
แซ่บ
อืม
อย่างเป็นเสียง
น้องนาวาอร่อยไหม
ไม่ไม่เป็นไร
กินไหมลูกไหมเนี่ย เดี๋ยวลูก มา
โอ้พี่น้องเอ้ย อร่อยไหมน้องนาวา โอ้เป็นเสียบลาย
แบบกรุบ
แบบกรุบบ่ อืม
โอ้หมูนั่นตัวนี้ หมูอัน หมู คุณเห็ดหมูหยังก็ โอ้
พูด
ทำแหละ
มาเดี๋ยวจะขีบให้ สุกไปได้นี่ใครจะเอา เอาเลยพี่น้องน้ำเมนูนี่ก็มีเอาสุนิ้ว
ขอตัวเลย
น้องนิดไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวแม่แม่นะ
ส่งแล้วเนาะ มาค่ะคุณแม่ กินเนื้อย่าง <laughs> ใช้ละลูกสาวอันพี่เด้ น้องแมว
ยืนเหรียญกับหมอไผ่อยู่
มามามา เอาอันนี้แล้วนะ มามา
ครับ
เอานี่
บ่ ให้หน่อยเอาไปใส่กัน
อืมอืม
น้องเหรอ
อันนั้นเราอยู่ใส่ อ่ะเอาไปให้แล้วนะ ขีบใส่หันให้เอาที่หลัง
บ่อยาก
เอา
ไปสุ เดี๋ยวเร็วๆน้องนี่สุท่านบ่ได้บาทนี่นะ
มาลูกมา มานั่งเลยมานั่งข้างๆพี่นิวนี่
แมงกะพรุนพันเส้น
แมงกะพรุนพันปีบ่ใช้หลายไผ่ แต่แบบคลิปเรียวๆยาวๆไปเลยเนาะน้องเนย แบบต้มผักบ่เอาบ่ เอาอีหนู หนู
เปิดพัดลมได้ไหม
ว่า
มานั่งเลย
ฮะ ได้ละ เอาผักไหม น้องน้าว่าเอาผักบ่ครับ แมงกะพรุนบ่เอ้าแมงกะพรุน ฮะ สุกแล้วครับลวกเรียบร้อยสุกแล้วเอาถ้วยมาใส่
เกียบได้แล้วลูก
เอาผัก เห็นแต่มือเอาผักไปนะ เออน้ำจิ้ม
อืม ตั้งให้น้องแม่นี่
ไก่ปลาหมึก
อืม มันบ่อู้ตัวนี้บ่ได้ใส่อยู่น้องเนยนี่ แม่นบ่มันได้ใส่พวกอันบ่นี่
อืม
โอ้เอาลงไปเลยทีนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวนี้เป็นปลาหมึกบานเอาลงไปเลย
เอาไป
พอดีเลย เด็กๆสี่คน
ทำไมมีปลาหมึก
หนูบ่กินปลาหมึกบ่ครับ อ้าวหนูคือบ่กินปลาหมึกว่ะ หนูกินแต่อันนี้บ่ครับ เบิ่งปากของนาว่า ต้มเบิดถุงเลยฮะ นี่ นี่ก็แม่งกระปุ้น ลวกลงไป เอาไอ้ไผ่ไปใส่ ก็เบิดแล้วมานำ ผักใส่บ่เสียนใส่บ่ กินผักเยอะๆ เหลือเป็นถาดเลยพี่น้อง ใช่เลย บ่แบบแผ่นมันเนาะ แบบเป็นเส้นนะ
เสร็จ
แบบนี้นี่ ไฟอ่อนแล้วเอาเส้นใส่ได้แล้วอยู่หนู เอาเลย
อืม
เต็มเส้นเนี่ย
นี่ขอแทบก่อน
นิ้วหยิบใส่ในลูก
เอ้ยเบิ่งแหน่ยกถ้วยมาโชว์กันนะน้องเนย ปลาตัวนะ
เอียงเอียงนะเออ
เดินตัวเว้ย ยัดเข้าไปบ้านนี่ เขียวตึงๆ
แป๊บนึง
หามันค่าลวดน้ำอยู่หลายนะ
กินเก่งเด้อพี่น้องแต่ว่าก็
แถวหน่อยกระลุด
อืม
แถวไหนกันหมด
แถวหน่อยสิลุดสองแถวแห่งสีใจ
นี่ของ <laughs> นี่ของน้องนาวา
อืม
อันนี้วันนี้สมาธิ
ของน้องนาวา
กินมา
นี่เลย
ปลาหมึก
โอ้ร้อนมากเลย มีเป็นทางดังหน่อย
เอาสุ สุโอ้น้องนี่สุให้น้องนี่สุ
กินเก่งพี่น้อง
นิว
จักไผสิเอาไปเลี้ยงซอยน้องเนยก็ได้ กินเก่งเก่ง
น้องนาวาเอาของน้องเนย ของน้องเนยนี่
อืม
กินปลาหมึกบ่เป็น
เนย
อา อืม
ไอ้ลูกคีบเอาเองบ่
กินบ่เป็น
นี่ของน้องนาวาอันใหญ่กว่าหมู
กินบ่เป็น
เอาถ้วยมาเนยถ้วยน้องนะ อู้เอาผักกันบ่ครับ
กินบ่เป็น
อ๋อน้องนาวากินอันผักบ่เป็นแล้ว
อยากได้นี่
เอานี่
อยากไปทำค่ะ
สองอัน
นี่สู่ขอน้ำหน่อย
คือว่าใส่เวลาเหิงเนาะน้องเนยเนาะ
ไม่
ห้องนี้แต่ปลาหมึกก็หมดเลย
ยังบ่ทันอันนั้นอยู่เดะนี่ อ้าโธ่
นี่มัน
ปลาหมึกแบบไม่ใช่แบบ ทำไมไม่กิน ปลาหมึก อาจจะเป็นปลาหมึก
เอามันไม่กินตัดไปก่อน
อุ้ย ปลาหมึกกล้วย
โคตรง่าย หลานเลย
อืม
อุ้ย
ใส่น้องว่าบ่กิน อันนี้เอากินอยู่บ่นี่
มันหอมนะครับ
น่ะ
เอาไว้ไม่สวย
เอา
เอาน้ำซุปมาลงใหม่ติล่ะลูก
มันถึงเลยอีหนู เพื่อสิกินเบิดนี่สิได้ไปตัดคลิปลงบ่ได้มื้อนี้
อืม
เอาซ้ำนี้เนาะเอาซ้ำนี้ก่อน
เอาละค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนค่ะเพราะว่าคัน กินยาวเลยมันก็สิใช้เวลาเหิงค่ะ ก็เลยสิมากินให้พี่น้องเบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะ ผมจะไปกินล้างก่อนต่อ ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาเล็กนำด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปค่ะบ๊ายบาย
เห็นเต็มมือไปแล้วครับผมบ๊ายบาย